นักแข่งร่วมทีมเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เผยนาทีสุดช็อก วูบคาสนาม ก่อนถูกหามส่งโรงพยาบาล นักแข่งร่วมทีมเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เผยนาทีสุดช็อก วูบคาสนาม ก่อนถูกหามส่งโรงพยาบาล เพิ่งขับได้ไม่กี่รอบ ก่อนบอกรู้สึกไม่ค่อยดีวันที่ หนึ่ง เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่สนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนจะพรากชีวิตเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมขณะเข้าซ่อมขับรถแข่งที่สนามดังกล่าวล่าสุดนายอนันต์ชัยตั้งเนียนนาถชัยอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศกาลบางเสาธงซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตที่ได้ร่วมส่งลูกชายลงแข่งขันรถในทีมเล่านาทีที่นายชนม์สวัสดิ์เกิดอาการวูบตาลายในขณะที่กำลังซ่อมแข่งรถในสนามช้างที่บุรีรัมย์โดยระบุว่าขณะที่คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์กำลังซ้อมแข่งรถในสนามได้ประมาณ สามถึงสี่ รอบสนามอยู่ๆได้ขับรถเข้ามาจอดแล้วขึ้นมาแจ้งกับทีมงานว่ารู้สึกไม่สบายตัวตาเริ่มลายทีมงานจึงพาเข้าห้องพักในสนามซึ่งในขณะนั้นยังรู้สึกตัวดีปกติแต่บอกว่ารู้สึกอาการไม่ค่อยดีระหว่างนั้นทีมงานได้เริ่มปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แต่ในจังหวะที่คุณเอ๋ลุกยืนขึ้นปรากฏว่าเกิดวูบหมดสติไป ทีมงานรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีระหว่างที่เข้าพักรักษาตัวอาการของคุณเอ๋ยังรู้สึกตัวดีปกติกระทั่งก่อนเที่ยงคืนอาการเริ่มทรุดลงและเสียชีวิตในเวลาตีหนึ่งของอีกวันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ตกใจและเสียใจเป็นอย่างมากที่ผ่านมาไม่ว่าการจะได้ร่วมทีมแข่งรถหรือแม้แต่การดูแลชาวจังหวัดสมุทรปราการต้องบอกว่าถือเป็นการสูญเสียคนสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งคุณเอ๋เป็นคนให้โอกาสคนช่วยเหลือคนชาวสมุทรปราการขอแค่บอกและไม่มีอะไรและไม่มีอะไรไม่ได้สำหรับคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ในเรื่องของการได้เข้าไปร่วมทีมแข่งรถของทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนั้นตนและลูกชายได้รับโอกาสจากคุณเอ๋ให้เข้าร่วมทีมได้ประมาณปีกว่า ด้านนายอนันทรนักแข่งรถในทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตเผยว่าหลังจากที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมทีมทำให้ตนคลุกคลีคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์มากขึ้นโดยเฉพาะในสนามแข่งหรือฝึกซ้อมท่านเป็นคนที่จริงจังกับการแข่งขันและมีความตั้งใจชอบการแข่งรถเป็นอย่างมากทุกครั้งที่ลงสนามแล้วเกิดความผิดพลาดคุณเอ๋มักจะสอนเสมอว่าให้นำข้อผิดพลาดมาแก้ไขและปรับปรุงเพื่อมุ่งสู่ชัยชนะในสนามนายอนันต์ยังเปิดเผยคุณงามความดีของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ว่าสำหรับคุณเอ๋เชื่อว่าหลายคนที่ไม่เคยใกล้ชิดหรือสัมผัสกับคุณเอ๋ ก็อาจจะมองไปอีกอย่าง แต่พอตนได้เข้ามาสัมผัสและใกล้ชิด พบว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนอื่นพูดมาทั้งหมด กลับกันพบว่าท่านเป็นคนที่จิตใจดีและเป็นกันเอง ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างไม่เคยขัด อีกทั้งคุณเอ๋ยังเป็นบุคคลที่ชอบให้โอกาสคน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ การสูญเสียคุณเอ๋ไปในครั้งนี้ จึงถือว่าเป็นการสูญเสียคนสำคัญของสมุทรปราการ